เริ่มจากพับลำตัวลงกลางขาเท่ากันกับสะโพกนะคะ ทีนี้เอาปลายนิ้วมือปักที่ด้านหน้าของเท้าค่ะให้หัวไหล่กับปลายนิ้วมืออยู่แนวเดียวกันค่ะยืดหลังยืดท้องเขม่าค่ะ ยืดเส้นใต้ขากันนะ แล้ววางมือขยุ้มเป็นรูปถ้วยค่ะ ขยับเข่างอซ้ายขวาซ้ายขวาย่ำเท้าอยู่กับที่เนาะคอบ่าไหล่ไม่ต้องเกร็ง ยืดแฮมสตริงทีละข้างนะคะสลับกันไปมา โอเคเสร็จแล้วหายใจเข้ายืดตัวยืดอกวางมือเต็มมือค่ะเก็บขายืดตึงๆแล้วเดินมือไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงค่ะ จากแพลงหายใจออกวางเข่าลง เข่าอกคางวางพื้นกุรุนมัสการค่ะลาบหลังเท้าสไลด์ตัวไปด้านหน้ายกอกขึ้นวางสะโพกลงกดหลังเท้าราบ ไม่ต้องรวบเท้าชิดก็ได้นะ Cobra Pose หายใจออกวางอกลง จิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้น เข้าท่ายังไงออกอย่างนั้นนะคะแล้วโล้ลำตัวไปสู่แพลงเหมือนเดิมค่ะ เดินมือของเราไปหาเท้าค่ะ หายใจเข้าพยุงมือเป็นรูปถ้วย เดี๋ยวเราจะทำอีก2รอบนะคะหายใจเข้า แล้วเดินมือไปด้านหน้าเจอกันที่แพลงค่ะ หนีบศอกค่อยๆลดอกลงกูรูนมัสการค่ะราบหลังเท้าลดสะโพกดันลำตัวไปด้านหน้าค่ะลอยอกขึ้นค่ะคอบบ้าค่ะ หายใจออกลดอกลงจิกปลายเท้าค่ะกูรูนมัสการ แล้วดึงลำตัวขึ้นมาสู่ท่าแพลงค่ะ เดินมือไปหาเท้าดมสะโพกขึ้น หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นพยุงมือเป็นรูปถ้วยครั้งสุดท้ายค่ะเดินมือไปด้านหน้าสู่ท่าแพลง วางเข่าอกข้างลงเลือกเอานะเอา option ที่ตัวเองไหว แล้วลากหลังเท้ายกอกขึ้น ลดอกลงจิกปลายเท้าค่ะ ทีนี้โด่งสะโพกขึ้น เจอกันที่ Mountain Pose นะ ขยับขาซ้ายขวาซ้ายขวาได้ก่อน วางนิ้วมือกว้างๆ active ปลายนิ้วมือไว้นะ โด่งสะโพกขึ้นสูงๆเขมวหน้าท้องเก็บแล้ววางส้นเท้าลงรวบเท้าชิดติดกันค่ะเตะขาขวาลอยขึ้นมาค่ะเอกาปาดาสนะค่ะคว่ำสะโพกไว้ แล้วลดขาขวาลงแตะส้นเท้าซ้ายค่ะแล้วเตะขาขวาขึ้น เราขยับแค่ขาขวานะหายใจเข้า หายใจออกเตะขาขวา หายใจออกลดลง หายใจเข้าเตะขาขวาเราเปิดสะโพกหงายขึ้นมานะเตะปลายเท้าขวาชี้ขึ้นค่ะกดศีรษะลงหาพื้น แล้วงอขาขวาดึงขาขวาไปหาก้นค่ะแล้วมองข้ามผ้ามองข้ามผ่านรักแร้ขวาขึ้นหาเพดาน จากนั้นเขย่งเท้าซ้ายแล้วลดตัวไปด้านหน้า เท้าขวาเราจะวางไปทางด้านซ้ายของเสื่อค่ะ แล้วหายใจเข้าเราค่อยๆเปิดอก เดี๋ยวนะ ยืดอกขึ้น เริ่มภูเขากลับด้านถีบ ถีบขา แล้วคว่ำตัวกลับมาสู่ท่าแพลงค่ะ หายใจเข้าโด่งสะโพกขึ้นเป็นปรวัตาสนะค่ะ เตะขาซ้ายขึ้น อ๋อยังเดี๋ยวนะยกขาซ้ายขึ้นแล้วก้าวไปตรงกลางระหว่างมือไอ้ขาขวาค่ะแล้วขยับสะโพกขึ้นลงขึ้นลงนะกดส้นเท้าลงหาพื้นค่ะ ยืดขาขวาตึงกระดกปลายเท้าขวาค่ะพีระมิดโพสค่ะหายใจเข้า งอหายใจออกยืด สลับกันนะ เข้างอหายใจออกยืดทำตามลมหายใจนะ หายใจออกเรายืดขาหายใจออกเรางอขาไปด้านหน้าค่ะ นี้ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ มันจะไปข้างหนึ่งแล้วนะเตะเท้าซ้ายขึ้นหายใจออกลดเท้าซ้ายแตะที่ส้นเท้าขวาหายใจเข้าเตะ หายใจออกลดลง หายใจเข้าเตะ คว่ำสะโพกไว้นะเขม่าหน้าท้องโด่งสะโพกขึ้นสูงๆ และหนึ่งเตะเท้าซ้ายขึ้นค่ะเปิดสะโพกหงายขึ้นแล้วงอส้นเท้าซ้ายไปหาก้นบิดสายตามองผ่านลำแและซ้ายขึ้นหาเพดานจะรู้สึกตึงที่เส้นใต้ขาแฮมสตริงขวานะ ขย่งเท้าขวาลดตัวไปด้านหน้าพลิกลำตัววางเท้าซ้ายไปทางฝั่งขวาแล้วหายใจเข้าเชิดอกขึ้นหาเพดาน หมุนหัวไหล่วาดแขนเปิดลำตัวขึ้น วิปริตะปาลาวตาสนะค่ะ แอคทีฟแกนกลางลำตัวแขนมีแรงผลัก กลับมาค่ะ เก่งมากทุกคน หายใจออก โด่งสะโพกขึ้นเจอกันที่ downward facing dog รวบเท้าชิดติดกันค่ะหายใจเข้าเตะขาซ้ายลอย หายใจออกเขม่าหน้าท้องดึงเขาไปหาอกก้าวเท้าซ้ายไปที่หาขอบมือซ้ายค่ะ ขอบมือซ้ายแล้วขยับสะโพกขึ้นลงขึ้นลง หายใจ ไม่เหนื่อยเนาะทุกคนเนาะ หายใจออกค่อยๆยืดขาซ้ายตึงๆถอยสะโพกไปด้านหลัง ยกส้น ยกเท้าซ้ายขึ้นค่ะ แล้วงอเข่าไปด้านหน้ายืดขาหน่อยนะท่านี้นะ สลับกันนะคะเหยียดทำเท่าที่ไหวค่ะยืด เหยียดขาซ้ายออก เอาเท่าที่ไหวนะแค่ไหนแค่นั้นเลย แล้วเตะเท้าซ้ายกลับไปสู่ปารวัตาสนะหรือ Mountain Pose ค่ะดึงศีรษะลงหาพื้น วางหัวเข่าลงนั่งลงมาสู่ท่าวัชราสนะค่ะคลายข้อมือกันนิดนึงนะ เอาหลังมือวางไว้ที่เอวแล้วกำแบกกำแบก หายใจลึกๆยาวๆไปต่อนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งหนีจะไปไหนนะทุกคน วางมือไปด้านหน้าแล้วโด่งสะโพกขึ้นสู่ downward facing dog ค่ะ แล้วลดตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลงค่ะ ลดน้ำหนักเราจะแพลงเยอะหน่อยนะค้างไว้ค่ะ3สะโพกไม่โด่งนะ2 1เตะขาขวาลอยขึ้นมา one leg plank หายใจออกดึงเข่าขวาไปหาข้อศอกขวาค่ะ หายใจเข้าเตะขาขวากลับมา one leg plank หายใจออกเข่าขวาเจอศอกซ้าย แล้ววางค่ะ สลับข้างเตะขาซ้ายค่ะ เข่าซ้ายดึงไปหาข้อศอกขวา หายใจเข้าเตะเท้ายืดไปด้านหลัง one leg plank หายใจออกเข่าซ้ายหาศอกซ้ายค่ะ หายใจเข้าเตะไปด้านหลัง วางค่ะ ทีนี้เราจะไปเร็วขึ้นนะ เข่าขวา ดึงไปด้านหลังแล้วเข่าซ้าย วางค่ะทีนี้เราจะทำเร็วขึ้นนะ เข่า ขาซ้ายเตะไปด้านหลัง เข่าศอกขวาเจอศอก ซ้าย เข่าซ้ายศอกขวา กลับมาค่ะขออีกหนึ่งรอบค่ะทำช้าๆก็ได้นะ อยู่ในท่าแพลง เตะขาซ้าย เข่าขวาศอกขวา เข่าซ้ายศอกซ้ายไอ้เข่าขวาศอกซ้ายวางค่ะแล้ววาง เข่าลงนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งค่ะหมอบค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาค่ะเหวี่ยงแขนสักครู่เนาะ เหวี่ยง reverse วางมืออีกหนึ่งรอบ ขึ้นมาสู่ปารวตาสนะหรือ downward facing dog ค่ะโด่งสะโพกขึ้นสูงๆงอเข่าขวาก้าวเท้าขวาไปที่หลังมือขวาค่ะ แล้ว สอดเข่าซ้ายเตะเข้ามา มือขวาจะ จับ น่าจะยากไปสำหรับทุกคน เอาใหม่นะ ก้าวขวา เตะไปข้างหน้า ยืดดึงขาขวากลับดึงขาซ้ายกลับ ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้าย ก้าวซ้าย เตะขวา ดึงขาขวากลับ ดึงขาซ้ายกลับ mountain หอยไม่เลยทุกคนเราลดน้ำหนักก็จะโหดหน่อยนะ ไปต่อค่ะ ก้าวขวา เตะซ้าย ใครไหวจับปลายเท้าซ้าย แล้วก้าวซ้าย ก้าวขวา สู่ท่าแพลง แล้วพักในท่า mountain pose ค่ะ เป็นไงคะขาสั่นดีไหมเอ่ยทุกคนบอกแล้วเราลดน้ำหนักนะวันนี้นะอย่าเพิ่งถอดใจกันนะมองตรงไปด้านหน้าค่ะงอเข่า เอาส้นเท้าชิดติดกัน แล้วค่อยๆดึงเข่าลงหาพื้นกางเข่าออกค่ะ ลดอกลงไปเลยเราจะได้ยืดแขนด้วย หายใจเข้าแล้วเดินมือมาครึ่งทางค่ะ ยกลำตัวขึ้นค่ะ นั่งลงทับส้นเท้าเราจะไปท่าอูฐกันนะทุกคน หายใจเข้า ยังอยู่กับเจนนี่เลยหายใจเข้าหายใจออกนั่ง ยืนด้วยหัวเข่านะคะหายใจเข้าพนมมือกึ่งกลางหน้าอก เอามือ ประคองที่ก้นกบนะคะหายใจเข้า ยืดตัวออก ใครไม่ไหวดันแค่หน้าอกดันแค่หน้าขาดันเข้าหากำแพงนะหายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้3 2เก็บคางชิดอกก่อนได้ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะต่อไปเราจะเข้าท่าอูฐแบบเต็มแล้วนะหายใจเข้า หายใจออกส่งแขนขวาเอื้อมไปจับส้นเท้าขวาค่ะ แล้วส่งแขนซ้ายเอื้อมไปจับส้นเท้าซ้ายค่ะหายใจเข้าใครไม่ไหวใครปวดข้อเจ็บข้อมีปัญหาเก็บคางชิดอกแบบนี้นะแต่ถ้าใครไหวไปต่อกันเลยทิ้งศีรษะลงแล้วดันหน้าอกขึ้นหาเพดานค้างไว้3 2 1ส่งแขนซ้ายไปด้านหน้าแล้วส่งแขนขวา ตามไป ขึ้นยังไงลงอย่างนั้นนะนั่งลงทับส้นเท้าค่ะ แล้ว เอา นิ้วโป้งเท้าประกบกันนะแล้วกางเข่าออกเล็กน้อยนะคะแล้วเหยียดแขนไปด้านหน้าพับลำตัวลง หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆพักในท่านี้สักครู่ค่ะ3-5 รอบลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆแล้วค่อยๆเดินมือขึ้นมา นั่งลงทับส้นเท้าอยู่เหมือนเดิมนะต่อไปเราจะทำท่ากระต่ายนะคะ เอามือจับที่ส้นเท้า แล้วพับลำตัวเอาพยายามเดินหน้าผากเข้าหา หัวเข่าให้ได้มากที่สุดนะพับลำตัวพับจากแกนกลางลำตัวนะ แล้วค่อยๆเดินหน้าผากเข้าหาหัวเข่าให้ได้มากที่สุด ค้างไว้ แล้วใครพร้อมแล้วยกสะโพกขึ้นดันกลางกระหม่อมลงที่พื้นนะท่ากระต่ายนะคะแก้จากท่าอูฐนะ ยกสะโพกขึ้นแล้วค้างไว้ในท่านี้3 2 1วางสะโพกลงค่ะ แล้วส่ง แขนไปด้านหน้าแล้ววางหน้าผากลงที่พื้นได้วางค่ะวางไว้3 2 1แล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ